อ้าว เจ้าหนู มาทำอะไรอีก
มาใส่ไฟโปรเจคเตอร์ครับไฟเก่ามันสว่างเกิน
อะไรนะฟังไม่ทันเลย
มาใส่ไฟโปรเจคเตอร์ครับ
เอาแล้วไฟ แอล อี ดี ล่ะ
มันสว่างเกิน
เสบตา
โดนครับโดนยา
เสบตาเราหรือเสบตาชาวบ้าน
ชาวบ้านครับ
อ๋อ เสบตา เราสว่างแต่ชาวบ้านเสบตา
ครับ
ชาวบ้านบอกหรือว่าเราคิดเอาเอง
ชาวบ้านบอก
อ๋อ เออเอาโอเคมีมีให้อยู่
แล้วก็ เบาะผมมันลื่นมาเปลี่ยนเบาะได้ไหมครับแบบแบบหยาบ
บอกเป็นไรนะ
มันลื่นครับ
ลื่นยังไงเนาะไม่เคยเห็นเลย
มันแบบ เวลาขับไปเบรกไปมันเลื่อนมาข้างหน้า
อ๋อมันเลื่อนอ้าวอย่างนี้ก็เหมาะกับซ้อนสาวสิเอาซ้อนสาวอะ
เออ
ไหนแฟนเองคนไหนเอามาซ้อน
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
อ๋อ อ๋อ
อยากได้เบาะแบบหยาบ
ไหนยังไงวะ อ๋อมันเป็นมันเป็นผ้าลื่นดิ
ครับมันไม่ใช่ผ้าหยาบ
เออพลาสติกลื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเนาะ อืมเอาโอเคเดี๋ยว
เป็นหนังหนังแบบ แบบหนังแบบตรงเลย
อืม อะไรนัดพระรามเก้าเรซซิ่ง โอเคเดี๋ยวจัดการให้ ไฟ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมกับเบาะอันที่ไม่ลื่นเบาะหยาบๆ เพราะว่า กลัวซ้อนสาวแล้วสาวจะไหลมาหาเรา ก็เลยเอาหยาบ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจัดการให้ แอล อี ดี นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ บอกว่าเสบตาเกิน
ครับ
สงสัยไม่เสบดอกอยากได้โปรเจคเตอร์หรือเปล่าเนาะ
แสบชีวิต
อืมอยาก อยากได้โปรเจคเตอร์แล้ว บอกแม่ว่าเสบตาชาวบ้าน
เขาด่ามาจาก
<laughs> อ่ะ โอเคงั้น อ่านะครับ ถอดท่อเพื่ออะไรเนาะ
ใส่ท่อใหม่ครับ
อ๋อเอาท่อโมโกใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ตำรวจจะได้ไม่จับ
อ๋อคือหลายรายการเนาะวันนี้ เอ้ยตกแล้ว <laughs> อ่ะ เอ้ย ไหนดูก่อนดิ ที พี Moto นะครับพร้อมโมโอโกนะครับ แล้วรุ่นนี้พิเศษยังไงนะครับ แต่คอก็เป็นคอยี่แปด
ไหนมอโกอยู่ไหน
เป็นคอใหญ่นะครับแต่ รุ่นนี้พิเศษก็คือนี่นะครับตัวนี้ นี่นะครับพอใส่ตัวนี้ไปแล้ว มันจะเป็นตัวเก็บเสียงนะครับ แบบเงียบเท่ากับรถเดิมๆเลยนะครับเนี่ยตัวนี้สำคัญนะครับ อ่าวันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับ พิเศษคือมีตัวนี้นะครับเป็นตัวเก็บเสียงเลยนะครับอ่าไหนเอามานี่ พอเราอยากให้มันเงียบมากก็ นี่นะครับถ้าอยากได้ให้มันดังหน่อยก็ คือ มันทำได้นะครับนี่
ง่ายๆชิวๆ
เออ
สปอร์ตสด
แต่ถึงยังไงท่อนี้ก็ดังไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบลอยู่แล้วครับ แต่เพื่อเป็นการป้องกัน เราก็ มีไว้ก็ดีนะครับอ่ะโอเคลองเสียง นะครับวันนี้เปลี่ยนจานดิส เป็นแบบมีหมุดนะครับของแลมโบเก้านะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนครับเพราะว่า นี่นะครับจานเดิมเป็นจานไล่เบา ที่เปลี่ยนเพราะว่าไปเป็นอะไรมาครับเจ้าของ ลมใช่ไหมเออลมไปทางจานดิสเลยจานดิสเบี้ยวไปใช่ไหม อ่าครับอ่าโอเค เปลี่ยน ส่วนปั๊มนะครับ เป็นของนิชชินนะครับวันนี้ เป็นจาน เอาเป็นปั๊มทรงเดิมนะครับรูปทรงเดิมแต่ว่ามีการ milling มาใหม่นะครับ อ่าหลายรายการนะครับเอาละครับท่อ ที พี Moto นะครับ ลองติดตั้งแบบไม่ใส่ตัวเก็บเสียงดูครับเสียงจะขนาดไหนนะครับผม
ลองดูครับ
อ่าสตาร์ทดูดิ
สองสาม
อ่าอ่าเร่งหน่อย เร่งอีก อ่าพอลองใส่ตัวเก็บเสียงดู อ่าลองดูหน่อยครับว่าจะแตกต่างหรือเปล่าเดี๋ยวไหนขอดูก่อน นะครับตัวนี้นะครับอ่าลอง เสียงจะเบา กว่าเดิมขนาดไหนนะครับ
ลองดู
เร่ง โอ้แตกต่างครับ เอาแตกต่างครับเบากว่าเดิม ท่อเบากว่าเดิมมากนะครับแต่ว่าที่เสียงดังมากก็คือเสียงคอกรองเลดนะครับ ใส่ตัวนี้แล้วเงียบเลยนะครับท่อ อ่าโอเค แต่งิดแต่ อ่านะครับไอ้เจ้าหนูนะครับยังไม่พอใจนะครับ เห็นมือลิงขี้เรนะครับนี่ โอ้ทำไมสนิมขี้เรขนาดนี้ ก็เลยจัดตัวนี้มาเลยนะครับ นี่
นี่ต่อไปไม่อาบ
ลองเบรกดูหน่อยสิ
เองกี่เฮาទៅฉีดអានោះថ្នាំសល់
เบรกเลย
ที่ว่าความดันมันอยู่เยอะ
ปล่อย
ไอ้พวกพวก
พอดีไหม
เด้งเตะเด้งอย่างหน้าเตะเหลืออยู่สี่คนในนี้
ในเมื่อโหลดหน้าโหลดหลังเลยนะครับก็ต้อง
หลวงเขาจะดูแลให้
รูปตีน
ในการ จองคือโอ้ยปรากีโยม
ไหนครับอาจารย์ ด้านหน้านะครับ
พรุ่งนี้ไปเรียนเนอะ ใส่ชุดธรรมดานั่นแหละไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนนะ
อ่ะเปิดไฟดูหน่อยสิความสำเร็จที่
ที่ไม่ไปและไม่ส่งมามันมันเป็น
อ๋อเอา
ก็ราวหมื่นสองค่าเทอมหมื่นสองนะ
อ่า เอาอีกอีกอีก step หนึ่งอ่าช้าๆอ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับ ร้อยสิบไอคันนี้เอาปิดปิด
อืมต้องทำอย่างนี้อย่าอย่า
ใส่แล้วโอ้ ไม่มีล็อกไม่ใส่หรอก
ไปน้ำมันละ
เอานะครับ ท่อผ่า ที พี Moto นะครับแล้วก็ใส่ตัวเก็บเสียงด้วยนะครับ พร้อมทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ปั๊มดิสเบรกพร้อม จาน
มันหักนานแล้ว
จานหมุดนะครับจานเจาะแบบมีหมุดนะครับ
ลองเบรกหน้าดู
อ่ะไปเลยท่อเงียบด้วย คือ เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
อันนี้ แล้วเป็นยังไงบ้างขับดีกว่าเดิมไหม มานี่มาดูท่อ
เชือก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  เชือก พอแล้ว
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ